ตอนนี้ห้องครัวเรากำลังวุ่นอยู่นะคะ
เฮ็ดจ้า
ปลาต้อย แม่เห็นหยังคือเสียงดังแท้
เอา โอ๊ะ อัน
โอ้
ตำแจ่วแมงดา ให้ลูกชายตัวลูกชายมา ตื่นเต้นแหน่จักหน่อยพี่น้องโอ้ยเงียกหลาย
อืม
ตำไอ้กะสิตำบักแตง ตำแจ่วแมงดาดมแต่สากมันเนี่ยย่านมันบ่หอม
หอมคักอยู่นี่ก็ได้กลิ่น
แต่ว่าหอมอยู่
หอมหอมหอม
ไปซื้อมาจากตลาดอัน อิหยังก็โคกหินขาว
โอเคโอเค
ดงละแนง
อืม เอาตาม
ตำแจ่วบักพริกดิบกินได้ก็กินเด้อกินบ่ได้ก็กินคือเก่าแหละ
คือกันบ่พอเจ้าปลาก็ได้
อันนี้น้องนี่นี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
น้องสาวคอย มาแต่พิษณุโลก ลูกเมียสวยเบ้าเพื่อนบ้า คือย่ายหลาลังเทียมบืบออกบืบเข้า ตำแจ่ว ใส่เกลือใส่น้ำปลาบ่ต้องใส่ปลาแดก ผงชูรสใส่จักสองช้อนเนาะพี่น้องเนาะจังแซ่บ
แต่ละหลายมันเปลืองเดี๋ยวนี้
เศรษฐกิจมันบ่ดีแล้วแม่นบ่
เศรษฐกิจอันของมันแพงใส่พอประมาณ บ่แม่นหยังเด้ มันแพง
ใส่คือเก่า บักพริกนี่ก็บ่บักพริกอันซื้อเด้พี่น้อง บักพริกอันนี้ก็บ่แม่นบักพริกซื้อเด้ บักพริกอัน เพื่อนอยู่ยโสฝากมาฮอดมื้อวานนี่
พอดีเลย
เออพอดีเลยก็ยังวะ เพิ่นฝากบักม่วงฝากพริกมาตำแจ่ว ให้ลูกชายเพิ่น ข่อยไปผงชูรสมาใส่จักกิโลพุ่นนะ
<laughs> เมื่อกี้สองช้อนมันเป็นกิโล
อันนี้เกลียแล้วเดี๋ยวผงชูรส
<laughs>
ผงชูรสต้องหนักแน่น
ผงชูรสกับเขาก็ถอยมาหมู่บ้านนี่
ถอยมาเมื่อวานเนี่ยวิทยาไปถอยเมื่อวานนี่
ปลาแดกกับเขาก็ถอยมานี่ ถอยบางหัน เอาสิ ของใหม่ป้ายแดงหมดเลยน้ำปลาก็เพิ่งถอยมาเอาสิ
ตำแจ่วปลาแดกมันเลยแจ่วน้ำปลา
ห้าสามสามไต่
สามไปแล้วด้วยนี่
อุ้ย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 
แต่ว่าพอใส่ผงชูรสก็ดีดีน้ำปลาเนาะมันหวานแล้วอ้วนผงน้ำ
แมนค่ะ อีหลี
โอ้ยลืมผิด ปน้ำปลาแดกเขาเจ้าปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้าของก็เย่ง อยากปรุงใหม่จังซี่ล่ะพี่น้อง เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เข้มบ่จ้ะ
เค็ม ว่าแล้ว
เอาคือเก่า
เอาคือเก่า อย่าจำติดคักจำน้อย
มันติดแล้วก็สะบัดออกบ่
ๆมันติดกับมือ เคลียร์ออก